สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile กันอีกครั้งนะครับสำหรับตอนนี้พี่ก็มาบินเล่นเนาะพี่เห็นอะไรแวบๆอยู่ไกลๆโอ้โห เฮ้ยเจ้า Carno นะอุ้ย Alpha Raptor ใช่ไหมนะ โอ้โหไขว้กับเจ้าชาลีอยู่โอ้โหอัลฟา ยังโหด เฮ้ยนั่น เหมือนจะเห็นเจ้า Carno นะเฮ้ยเลเวลสูงด้วยเลเวล29ตุยไหมเนี่ยตุยยัง โอเคมันชนะเจ้าชาลีนะครับเดี๋ยวเรา โอ้เจ้าอัลฟา มาล่อมาใกล้ๆหน่อยไกลๆเจ้าอัลฟาหน่อยดิ ยอมโดนกัดไปนะ มา โอเคมันเดินตามอยู่ อุ้ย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 โดนกัดไหมเนี่ยอยู่ไหนแล้ว โอ้ไม่มาแล้วเหรอ ไม่มาอย่าเพิ่งตุยนะ โอเคแถวนั้นไม่น่าจะมีตัวอะไรทำอะไรมันได้นะโอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันเลยดีกว่า ก็มาที่บ้านของเรา โอเคจอด เตรียมของ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือ โหที่นอน จัดเลย ที่นอนหมอนมุ้ง แล้วก็ ต้องเตรียม อาหารไปหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคน่าจะพออยู่ ใส่ไป โอเค แล้วก็ เก็บของตัวจะได้ไม่หนักนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปผจญภัยล่อมันมาเนาะแถวใกล้ๆมันดันมีเจ้าอัลฟาด้วยโอเคไป พร้อม เจ้า Carno อย่าเพิ่งตุยไปนะเมื่อกี้อยู่ตรงไหน โอ้ค่ะเจ้าอัลฟาดุน่าดูเลยอะ เฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ย อ่ะนั่นไงโอเค มันมาล่าแถวนี้ หรือว่าเราจะจอดเอาแถวนี้เลยอันตรายเนี่ยแถวเนี้ย โอเค ถือว่าตัวเก่งพอใช้ได้เลยนะ เลเวล29ใช่เลยมา ตามมาไหมตามมาอยู่นะครับ มา ยังตามมาอยู่ ตามมาเรื่อยๆมาตรงห่างไกลเจ้าอัลฟาหน่อย อ้าวไม่ตามเหรอไม่ตามก็ต้องล่อใกล้ๆสิ ตามมาไหมเนี่ย บินเร็วไปใช่ไหม ตามไม่ทันใช่ไหมมาแล้วเห็นเราแล้ว มา ตามมาอยู่ โอเคเดี๋ยวจะบินช้าๆตามมาแถวนี้แหละ โอเคมันมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็บินขึ้นไป แล้วเราก็ มายัง โอเคยังเห็นอยู่ โดดลงแล้วก็สร้างที่หลักที่นอนเรากันเลย ปึ๊บ กำแพง กำแพง แล้วก็กำแพงกำแพงแล้วก็หลังคา หลังคาโอเคแล้วก็ปูที่นอน โอเคเรียบร้อย ยังอยู่ดีมีสุขไหม ไปไหนแล้วเนี่ย โน่นโน่นโน่นโอเค อ้าวไปไหนล่ะ โอ้โหแป๊บเผลอแป๊บเดียวไปถึงนู่นเลยเหรอ โอ้แล้วอยู่ใกล้ๆเจ้าอัลฟาด้วย มันไม่กัดกันใช่ไหมเจ้าอัลฟากับเจ้า carno เนี่ย โอเคมาเร็ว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  carno อยู่นี่มาเห็นแล้วมาบินมา เอาดีนะอัลฟายังไม่เห็นเรานะครับ ยังตามมาอยู่ตามมาอยู่โอเค เฮ้ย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  งูนี่นะเฮ้ยงูมันกัดเจ้า carno จัดการงูก่อน เดี๋ยวมันกัด carno เราตุย ยิ่งหวงอยู่ งูยังอยู่ใช่ไหมจิกซะจิกซะเรียบร้อยนอนไป โอเค ไปคาโน่ มาได้แล้วเดี๋ยวเราจะจัดการละ มาสิ ไม่เห็นหรือไง ล่ออยู่เห็นแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยดียังไม่โดนกัด โอเคอ้าวยังไม่ใช่ที่นอนเราเหรอ โน่นที่นอนเราอยู่นู่น โอเค โอเคนอนเดี๋ยวเราก็ นอนกันเลยใช้สูตรความหิว นอนโอเคครับ เฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ย โอ้โหเราโดนแมลงเฮ้ย ฟาดซะยังไงเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เจ้าคาโน่อยู่ใกล้ๆนะ ใส่เลยธนูดอกแรกปั๊บเรียบร้อย โดนอยู่3 4เจ้าดิโลมันจะมาทำอะไรไหมเนี่ย5 6 7อ้าวหนีแล้วนะหนีแล้วนะเฮ้ยไม่โดน ดอกนี้โอเค เอาหลับหลับหลับแล้วไปเจ้าดอนเจ้าดอนเจ้าดอนไปไหน เฮ้ย นะเมื่อกี้เห็นปีกแวบๆเจ้าดอนเจ้าดอนเร็วโอ้โหรีบกับเวลาเหลือเกิน มา เจ้าดิลโลโอ้โหมันมากัดหรือเปล่าเนี่ยอ่ะ มา จัดการเจ้าดิลโลนะ โอ้ย ฟันเลย เอ้า ขึ้นนกเองอีก มา ดิลโล่โอ้โหดันมากวนใจอีก เจ้าอัลฟาไม่มาเนาะโอเค เอามา จิกซะเรียบร้อยโอเค นอน หลับแล้ว เฮ้ยทำไมเนื้อเหลือนิดเดียวเองอะ เอาไงนี่เดีย โอ้โหเนื้อไม่มีเลยอะ เดี๋ยวขอไปเอาเนื้อก่อนโอ้โหดันลืมอาหาร เฮ้ยเราก็ว่าเราเอามาแล้วนะ หรือมันหมดไปไม่รู้ เจ้าดอนกินจุ เอาไปหมดเลยละกันไป ไปละ โอเคตัวไม่หนัก เจ้าคาโน่พี่มาแล้วอ้าวอยู่ไหนอะ ใช่ตรงนี้ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ข้างล่างข้างล่างโอ้โหต้องไปข้างล่างอีก โอเคเจอแล้วคาโน่ ยังไม่มีตัวอะไรเข้ามา ไปใส่อาหารเลยใส่ให้ หมดไปเลยโอเค เยี่ยมเข้าสูตร โอเคโอ้ยเหนื่อย เจ้าอัลฟาไม่มานะแถวนี้ไม่มีอะไรกวนใจแล้วโอเคเดี๋ยวเจ้าคาโน่เป็นของพี่แล้วเฮ้ยยังไม่ได้ผลิตอานเขาเลยนะ ไม่เป็นไรจับให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวพาเขากลับบ้านแล้วไปผลิตอานแล้วกัน ฟื้นขึ้นมาได้แล้ว โอเคเรียบร้อยเป็นของพี่แล้ว เลเวล41นะ โอเคไปบินกลับบ้านกัน คาโน่ตามมา ตามมาเลย ตามมาไหมตามมาอยู่นะครับเป็นของพี่แล้วเดี๋ยวจะหาอานสวยๆให้ใส่นะ มาเจ้าคาโน่ในที่สุดก็จับได้แล้วนะครับจะได้ไว้เฝ้าบ้านเนาะ โอเค มา โอเคขึ้นได้ไหมจ๊ะขึ้นได้อยู่ ลงจอดตรงนี้ แล้วก็ปล่อย เป่าหยุดเจ้าคาโน่ รออยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราก็ไปผลิตอานเขาเลยเนาะ สำหรับ engram ของเจ้าคาโน่ อยู่เลเวล ไหนอะ engram เขา ยังไม่เจอเลยนะ อ่ะ46นะครับ เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้แล้ว ใช่ไหมไม่ใช่อยู่ไหนเนี่ย โอเค จะต้องใช้ เหล็กเหรอ เหล็กอยู่ในเจ้าตัวเจ้าอาเจนเนาะ พี่ผลิตเหล็กอยู่ โอเคผลิตเป็นฐานรองนี่นา โอเคเดี๋ยวทำลายทิ้งแล้วกันเพื่อจะเอาเหล็กเนาะ ก็ตั้งตรงนี้2อันแล้วกันโอเคที่เหลือก็ไปฝากเจ้าอาเจนไว้ โอเค แล้วเราก็มาทำลายเหล็ก ก็จะได้เหล็กมาทำลายฐานนะครับโอเคอันนี้ ไปผลิตอานเจ้าคาโน่กัน ก็ใส่เหล็กเข้าไป โอเคผลิตได้แล้วนะ ผลิตเลย เดี๋ยวเราก็จะได้อานไปใส่เจ้าคาโน่แล้วนะครับ โอเค เก็บของ เรียบร้อยอานมา ไปใส่เจ้าคาโน่กันเลยดีกว่า จะได้หล่อๆเท่ๆเนาะ เอาของเก็บ เพิ่มความเร็วแล้วกัน โอเค แล้วก็เก็บของ เอาอานใส่เจ้าคาโน่เลย ปึ๊บ เนื้อเราก็ เอาเนื้อมาเก็บดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวเปลืองโอเค ให้ไว้ชุดเดียว เอาเนื้อไปเก็บ แล้วเราก็เอาอาหารมากินบ้างรู้สึกจะหิวเหลือเกิน โอเค กดกินเลย กิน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  กินไปเดี๋ยวเราไปขี่เจ้าคาโน่ เที่ยวในป่ากันดีกว่า ตอนมีเจ้าไอ้นี่อะดิอยู่ใกล้อะเจ้าอัลฟา โอเคไปขี่เจ้าคาโน่กัน โอเค คาโน่ไปลุยก่อนที่จะมืดเนาะ ไปเลย เจอเจ้าพาราซอนะครับเดี๋ยวไปกัดเล่นเลย ฟ้าบมันกัดหรือมันขวิดก็ไม่รู้นะเรียบร้อยโอ้โหกัดแรงกัดแรงใช้ได้ มีพาราซอเดินมาตัวหนึ่งฟ้าบฟ้าบฟ้าบเรียบร้อย โอเค แถวนี้ไม่มีแล้วอะ ลงไปนี่มันเราจะเจอเจ้าอัลฟานะจะไหวเปล่าอัลฟาเก่งนะ นั่นไงยังวิ่งโอ้โหอัลฟาดูท่าทางจะดุน่าดู เอ้าไอคอมปี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอมัชช็อปโอเค โอเค ใจก็อยากจะไปไขว้เจ้าอัลฟาอุ้ยแมลง ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย ไม่โดนอ่ะ โอ้โห มันระยะทางเลี้ยวมัน กว้างเนาะ เลี้ยวลำบากอ้าวนึกว่าตัว ไดโนเสาร์ โอเคมาแรงมาใช่ไหมตั้งหลักได้แล้ว มาเรียบร้อย โอเค เจ้าคอมปี้ มาอีกแล้วตัวกวนใจคอมปี้ โอ้โหนี่มันเลี้ยววงกว้างอ่ะ นอนไปคอมปี้นอนไป เรียบร้อย เอาไงดีเราจะไปไขว้กับเจ้าอัลฟาดีไหม เดี๋ยวรอ stamina ขึ้นนิดนึงก่อน ใจหนึ่งก็อยากลองใจหนึ่งก็กลัวเจ็บ คอมปี้อีกแล้วเหรอ อ่ะมา โอเคน่าจะหมดแล้วนะ เอาไงดี ไป อัลฟาก็อัลฟาสิ นู่นเห็นไกลๆแล้วนะมันยังไม่เห็นเรานะครับ ถ้าเห็นเรามันคงจะวิ่งมาใส่ มันมีเจ้าดิโลอยู่เอาใกล้ๆก่อน นี่ก่อนเลยนี่ก่อนเลยนี่ก่อนเลยเอาไม่โดนเลยเหรอโดนแล้ว โอเคเรียบร้อยเอายังนะ เรียบร้อย เรียบร้อย โอเคเฮ้ยอัลฟามาแล้วเหรอ อุ้ยนี่ก่อนเอาตัวธรรมดาก่อนอุ้ยอัลฟามันกัดข้างๆด้วย อย่ากัดข้างได้ไหมกัดตรงได้ไหมอ่ะ เฮ้ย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 โอ้กัดแรงกัดแรง อัลฟาเหรออัลฟาเฮ้ย ครึ่งหลอดแล้วเรา โอเคตั้งตรงนี้ได้อยู่มันมาไม่ถึงตัวเอ้ยได้มาเร็วจังเลย มาอัลฟา กัดไปเลเวลขึ้นไปด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตุยเกือบตุย ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โหเกือบตาย เพิ่มเลือดก่อนดีกว่า กินอาหารก่อน อาหาร เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ อาหารโอ้โหต้องกินด่วน จะได้ฮิวตัวเองโอ้โหเกือบตุยอะเพิ่งจับมาด้วยมาอัลฟามาอีกมา เฮ้ยมันหนีไปแล้วใช่ไหมเนี่ย แสดงว่าเลือดเราก็ทำ damage มันได้พอสมควรนะ โอ้โหไอ้ แมลงอย่างเงี้ย กวนใจจริงๆอัลฟาจะอย่ามาซุ่มโจมตีนะ โอ้โหไอ้คอมปี้อีกแล้วเหรอมันมาเยอะจังอะ ไปนอนโอเค โอ้โหแมลงแมลง แมลง หมดแล้วใช่ไหมยังมีอีกเหรอมดใช่ไหมเนี่ย ตั้งหลักขอตั้งหลักนิดนึง มาไอ้มดโอ้โหคัมปี้ยังไม่ตุยกันอีกเหรอ มา หมดแล้วมั้ง โอเคโอ้โหต้องกินเลือดเลย เอ้ยกินเนื้อเพื่อจะหิวเลือด โอ้โห ไขว้กับเจ้าอัลฟานึกว่าจะตุยซะแล้ว รอบนี้ถือว่าเสมอนะมันหนีไป แหม อ่ะเดี๋ยวเก็บ airdrop ก่อน โอเค อ้าว เฮ้ย ทำไมมันเก็บไม่ได้ อะ โอเคเก็บได้แล้ว ได้เตามาเนาะ ไม่น่าจะมีตัวอะไรแล้วใช่ไหม อัลฟาเจ้าหายไปไหนอย่าบอกนะไปอยู่ที่บ้านเรา ไม่มีละ โอเคเรากลับบ้านกันดีกว่า สุดท้ายยกนี้ถือว่าเสมอ มันหนีไปนะมันกลัวเราละ แต่เราก็เกือบตุยจริงๆอ่ะถ้ากัดอีกหน่อยเราตุยแน่เลย โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็มาทำปกคลิปของเจ้า CARNO กันดีกว่า นี่ เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่จับมาได้นะเป็นไดโนเสาร์ดุร้ายนะครับเป็นเจ้า CARNO เนาะก็ดีเอาไว้เฝ้าบ้านถือว่าเจอแบบบังเอิญอ่ะ แต่ก็ ระหว่างจับเนี่ยก็อันตรายนะครับเพราะว่ามีเจ้าอัลฟาอยู่ใกล้ๆเนาะโอเคในที่สุดเราก็จับ CARNO ได้แล้วนะครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ